ชารานี่ทุกคนได้มาแล้ว <laughs> ถังหูลู่นะฮะเป็นครั้งแรกนะที่วีได้ได้ทำเองอ่ะแบบรู้สึกวีก็เก่งเนาะได้ทำอ่ะแล้วก็แบบได้แช่น้ำแข็งแล้วทุกคนแล้วก็มันจะแข็งแบบนี้เนี่ยนี่จะเป็นสตรอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะแล้วก็มีส้มแล้วก็มีองุ่นองุ่นนี้จะมาจากฝรั่งเศสส้มนี่ก็จะมาหลังบ้านสตรอเบอรี่นี่ก็จะมาโกตาบรูนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมว่ามันจะเป็นยังไง ต้องชิมสตรอเบอรี่ก่อน นี่นะคะ บิสมิลลาห์ เพิ่ม ฮัลโหลสวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการVครับเฮ้ยฟอมง Hari niไง Aku nak go tu ถังบูลู <laughs> อะไรก็ปะนี่ ถังฮูลูฮะที่จริงอ่ะ วีจะทำกับเตาแก๊สนะฮะdenganแก๊สpakai temu temu buka tu baik cubuh cukup cubuh tak lewat kan nak tak ada apa baik ni ni nak pusaka ni hmm Kalau tak buat apa, ya rugi dah muka we cocok dah ni. We siapหมดแล้ว มีส้น มีสตรอเบอรี่ มีองุ่น แล้วก็เออมีแค่นี้แหละทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยววีจะให้ทุกคนได้ดูว่าทางบูลูเนี่ยจะอร่อยแค่ไหน เห็นเขาขายที่ปัตตานีเยอะแยะเห็นใน TikTok วีไม่เคยกินนะทุกคน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าที่ได้กินแล้วก็ทำเองกินเองทำเองกินเองอร่อยเวอร์ปังปุริเย่ขนาดยังไม่ได้ยังยังไม่เสร็จนะ ควันมาแบบยังกลิ่นหอมเลยเพราะเขากาอยู่กับต่อ พี่ ทุกคนครับตอนนี้ ตอนนี้ใกล้จะเป็นแล้วเนาะมันขึ้นเลยก็เลยก็แล้วเนี่ย ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่า แสดงว่าจะจะใช้ได้อะเนาะหรือว่าต้องเอาโทรศัพท์ใส่ในนี้ก่อน <laughs> นี่ตอนนี้ทุกคนใกล้จะใกล้จะได้แล้วเนาะ ปูนาเลยวัฒนาเลยดุดังดุดังดุดังboleh makan strawberry hak Indonesia ใกล้จะเป็นแล้ว ชารา นี่ทุกคนได้มาแล้ว <laughs> ถังหูลู่นะฮะเป็นครั้งแรกนะที่วีได้ได้ทำเองอ่ะแบบรู้สึกวีก็เก่งเนาะได้ทำอ่ะแล้วก็แบบได้แช่น้ำแข็งแล้วทุกคนแล้วก็มันจะแข็งแบบนี้เนี่ยนี่จะเป็นสตรอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะแล้วก็มีส้มแล้วก็มีองุ่นองุ่นนี้จะมาจากฝรั่งเศสส้มนี่ก็จะมาหลังบ้านสตรอเบอรี่นี่ก็จะมาโกตาบรูนะฮะเดี๋ยวจะลองชิมว่ามันจะเป็นยังไง ต้องชิมสตรอเบอรี่ก่อน นี่นะคะ บิสมิลลาห์ คือ มันจะบอกความรู้สึกนะสตรอเบอรี่หวานเปรี้ยวแล้วก็ เคลือบน้ำตาลแบบเนี้ยมันพอดีเป๊ะทุกคนอร่อยเวอร์อันนี้จริงๆนะ ไม่น่าล่ะเห็นคนไปซื้อปัตตานีเห็นเขารีวิวใน TikTok คือมันอร่อยจริงๆเนาะ อืม ไปชิมส้มต่อ อร่อยมาก อร่อยจริงๆอ่ะเธอ อืม ส้มก็อร่อย สตรอเบอรี่ อ่ะไม่ใช่สตรอเบอรี่สิองุ่น อืม อร่อยมากมากทุกอร่อยจริงๆอันนี้อันนี้ไม่ได้สตรอเบอรี่อร่อยมากๆ บินิ่งต่อบินิ่ง ใครที่ยังไม่เคยกินนะส่วนวีวีไม่เคยกินนะฮะก็กลับไปทำได้เนาะ เดี๋ยววีจะไปละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วีนะเพื่อเป็นกำลังใจให้วีทำคลิปต่อไป